สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับตอนนี้ผมก็นำรถ Camry นะครับผมมาตั้งไฟหน้าครับ แสงที่คุณเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงไฟหน้านะครับผมจากโปรเจคเตอร์เลนส์ของ NHK KH6 เลนส์ 3.2 นิ้วแท้ๆนะครับผมเป็นเลนส์ 3.2 นิ้วแท้ๆเลยนะครับนี่คือแสงที่ออกมาจากโปรเจคเตอร์เลนส์ตัวนั้นเลยนะครับผม แสงที่เห็นอยู่ขณะนี้คือ หลอด 4,300K ครับก็จะเห็นว่าเป็นแสงสีเหลืองนวล นะครับผมแสงใกล้เคียงกับหลอดฮาโลเจนเลยนะครับผม บัลลาดที่ใช้เป็นบัลลาด 55 วัตต์ fast bright ครับของ NHK N5 นี่ไฟสูงไฟต่ำเดี๋ยวปิดไฟนะครับ ปิดไฟนะครับผม เปิดไฟก็สว่างติดเร็วครับเพราะมันเป็น fast bright นั่นเองนะครับผมใช้เวลา boost ไม่นานนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับผม ไฟสูงก็จะมีแสงฮาโลเจนปนมาด้วยนะครับผมยอดเยี่ยมมากๆเลยเห็นไหมครับเส้นตัดชัดเจนแสงลงพื้นดีมากดู ครับแสงลงพื้นดีมากเลยนะครับผมไฟสูงไฟต่ำนะครับผมเห็นไหมโอเคเรามาดูด้านหน้ากันบ้างมาดูงานติดตั้งกันก่อนนะครับ ดูตรงนี้ครับโอ้ ฉ่ำตามากนะครับผม ไฟหรี่ T10 LED นะครับผม ก็สีขาวนวลสวยงามดูตรงนี้ครับโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมNHK KH6 เลนส์ 3.2 นิ้วครับเห็นไหม ก็จะเห็นว่าคมลูกแก้วลูกใหญ่ไซส์พิเศษนะครับ ลูกใหญ่ไซส์พิเศษเลยนะครับเห็นไหม สังเกตนิดนึงครับ สังเกตนิดนึงนะครับผมจะเห็นว่าลูกแก้วนี้ตั้งอยู่ ติดตั้งอยู่ที่ position อยู่ตรงรูหน้ากากพอดีเลยนะครับผมไม่บิดเบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะครับ การที่ทำให้ลูกแก้วเนี่ย ตรงรูหน้ากากแบบนี้เป็นอะไรที่ต้องลงรายละเอียดเยอะมากๆนะครับผม ใช้ขั้นตอนในการทำ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมเห็นไหมก็จะได้สวยงามแบบนี้เลยคือดูผ่านๆดูไม่ออกเลยว่าเปลี่ยนลูกแก้วมาแล้วนะครับผม แสงก็จะเห็นไหมครับสีเหลืองนวลนะครับผมเหมือนหลอดฮาโลเจนเลยอันนี้ลูกค้า fix มาเลยว่า ขอเป็น หลอดสี 4,300K นะครับผมเน้นใช้งานบัลลาด55บัลลาดตัวแรง55 วัตต์ fast bright นะครับผม NHK N5 โอเคแสงก็จะประมาณนี้นะ 4,300K นะครับ มาดูอีกข้างครับ อีกข้างก็เช่นกันเห็นไหม ครับอีกข้างก็เช่นกันครับติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวครับเห็นไหม ลูกแก้วจะอยู่ตรงรูหน้ากากตรง position พอดีเลยดูด้านข้างบ้าง เห็นไหมครับ ดูสวยงามดูเนียนตามากเลยนะครับผม สวยงามมากๆครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกข้างนี้ก่อนลืมให้ดู ดูข้างนี้ครับเห็นไหมข้างนี้ดูตำแหน่งของลูกแก้วครับด้านข้างเห็นไหมสวยงามมากลูกแก้วจะโผล่ออกมา จากรูหน้ากากประมาณนี้ครับเห็นไหมดูดีมากเลยนะครับผม สวยๆเนียนๆแต่ลงรายละเอียดนี่ ยังเมามันเลยนะครับเหนื่อยมากนะครับผมแต่ก็เพื่องานที่สวยงามนะครับผมก็ ทุ่มเทลงไปนะฮะเพื่อให้ได้งานที่สวยงามแบบนี้นะครับโอเคมาดูแสงไฟหน้ากันบ้าง ดูแสงครับ ปรับกล้องนิดนึง โอเค เห็นไหมครับแสงก็จะเห็นว่าสว่างคมชัดมากๆเลยดูแสงลงพื้นดีมากครับ เป็นเส้นตัดคมชัดอย่างนี้เลยนะครับผม ต้องอธิบายไงดี Camry Extremo คันนี้ มีสวิตช์ปรับสูงต่ำมาในตัวนะครับแต่โคมที่ติดรถมาเนี่ย มีข้างหนึ่งมีมอเตอร์ข้างหนึ่งไม่มีมอเตอร์นะครับแต่ผมก็ทำการ ติดตั้งให้ใหม่ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมเพราะว่ามอเตอร์ที่ติดมาก็ใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งมอเตอร์ตัวใหม่ลงไปด้วยนะครับผม โอเคมาดูตรงนี้ครับการปรับไฟนะครับ นี่คือสูงสุดครับ ลง1แก๊ก1แก๊กครับ1แก๊ก1แก๊กนะครับ ก็ลงมาเรื่อยๆครับเห็นไหมไฟทั้งคู่ก็จะลงมาพร้อมๆกันนะครับผมทีละแก๊กทีละแก๊ก สวิตช์ค่อนข้างระยะค่อนข้างดีเลยครับอันนี้ต่ำอย่างนี้เลยดูที่หน้ารถตรงนี้ครับ กับดูหัวแสงตรงนั้นนะครับผม เห็นไหม คือหน้าเชิดแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับบรรทุกได้เลยครับเต็มที่ เห็นไหมครับ การติดตั้งมอเตอร์ปรับระดับเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องลงรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าติดตั้งไปแล้วไม่ได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ความพอดีเนี่ยก็จะทำให้การ เขาเรียกอะไร มันจะทำให้แบบว่าการใช้สวิตช์กับมอเตอร์เนี่ยอาจจะไม่สัมพันธ์กันนะครับผมอาจจะใช้งานจริงไม่ได้นะครับอันนี้ก็ลงรายละเอียดเยอะเหมือนกัน นะครับเก็บทุกรายละเอียดครับ นะครับ บางที เรื่องของสวิตช์เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะฮะถ้าเรายิ่งเป็นรถที่เป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงาน นะครับ แล้วยิ่ง Camry ตัวนี้การตั้งไฟไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับคนที่เคยตั้งไฟรุ่นนี้เขาจะรู้ดีว่า ถ้าปรับขึ้นเนี่ยมันจะเป็นขึ้นเฉียงขวาถ้าลงเฉียงซ้ายถ้าปรับลงอีกข้างหนึ่งก็เป็นขึ้นเฉียงซ้ายลงเฉียงซ้ายอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้มันจะ การตั้งไฟก็จะไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นรูป เป็นบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาครับมันต้องปรับให้สัมพันธ์กันนะครับกับ Camry ตัวนี้แล้วเราไปแปลงมอเตอร์เข้าไปอีกนะครับใส่มอเตอร์เข้าไปอีกดังนั้นยิ่งต้องเพิ่มความละเอียดเข้าไปอีกนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับกับมอเตอร์ปรับระดับนะ โอเคเดี๋ยวดูอีกรอบเนาะดูอีกรอบ อันนี้คืออยู่สูงสุดครับ สูงสุดลงทีละแก๊กครับช้าๆทีละแก๊กปึ๊บ ปึ๊บนะครับน่าจะเห็นเนาะ โอเค ช้าๆครับทีละแก๊กนี่ฮะ เห็นไหม ต่ำสุดอย่างนี้เลยนะครับหน้ารถอยู่ตรงนี้คือต่ำสุดเลย บรรทุกเต็มคันก็เอาอยู่นะครับเรื่องของสวิตช์ปรับระดับเนี่ยต้องบอกว่าคือ เป็นลาภอันประเสริฐนะถ้ารถคันไหนมีสวิตช์ปรับสูงต่ำในตัวนะครับหรือว่าจะติดเพิ่มก็ได้เช่นกันนะครับผมว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยวันไหนที่เรามีบรรทุกของนะครับเราก็ไม่ต้อง ไฟหน้าเชิดเนี่ยเราจะรู้สึก ขับรถรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเราก็จะ ไม่ต้องแบบว่าเปิดฝากระโปรงแล้วก็ไขควงขันนะครับผมอันนี้เราก็ปรับด้วยสวิตช์ได้เลยที่ตรงคนขับได้เลยนะครับผมสะดวกสบายมากนะฮะ ไฟสูงไฟต่ำโอเคเป็นยังไงบ้างครับกับสวิตช์ปรับระดับ โอเคเดี๋ยวก่อนเข้าไปดูในรถผมอยากให้ดู ตรงนี้ก่อนละกันดูข้างนอกก่อนนะจะได้เปิดปิดประตูทีเดียวนะครับผม จะได้ไม่เสียงดัง <laughs> โอเคเห็นไหมครับแสงก็อย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ระยะน่าจะมีผมว่าน่าจะ60 เมตรนะ วันนี้ผมถอยรถไกลเป็นพิเศษนะครับ ถอยรถไกลเป็นพิเศษแล้วก็เดี๋ยวเดินเบาๆหน่อยเดี๋ยวน้องหมาได้ยิน เห็นไหมครับ ถอยรถไกลมากนะครับวันนี้ เห็นไหมดูแสง cut off ที่กำแพงดิ กว้างคมชัดเต็มกำแพงอย่างนี้เลยนะครับ cut off ขนาดระยะไกลไม่พร่าเบลอ ระยะไกลนะเดี๋ยวผมเดินไปสุดก่อน เนี่ยครับแสง cut off เป็นอย่างนี้เลยแสงไกลไม่พร่าเบลอนะครับชัดเจนมากดูจอดรถไปนู่น นู่นแน่ จอดรถไปไกลมากนะครับดังนั้น ก็ไม่แปลกครับที่แสงตรงนี้อาจจะมี drop มีอะไรบ้างนะครับผมแต่แสงที่ออกมาได้ขนาดนี้กับระยะที่ไกลก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ โอเคนะฮะไปดูที่รถบ้างมาดูทางของแสงบ้างครับ ดูตรงนี้บ้างครับ เห็นแสงที่พุ่งออกมาจาก ไฟหน้าไหมครับสองเป็นพุ่งออกมาเป็นลำอย่างนี้เลยนะครับผมเห็นไหม พุ่งมาเป็นลำนี้เลยครับ แสงไม่ฟุ้งกระจายไม่แยงตาแน่นอนนะครับ ยิ่งมีมอเตอร์ปรับระดับเข้าไปอีกยิ่งมั่นใจได้นะฮะเดี๋ยวเดินไปดูตรงกลางล่างตรงกลาง เห็นไหมครับอันนี้ผมยืนอยู่หน้ารถเลยตรงกลางนะครับ ไฟไม่เข้ากล้องเลยไม่แยงตาแน่นอนนะครับอันนี้ผมถือกล้องอยู่ที่ระดับหน้าอก ผมจะกล้องลงนะครับระดับเอว เอวแล้วนะ หน้าขา หัวเข่า หัวเข่าเริ่มแล้ว ต่ำกว่าหัวเข่าครับหน้าแข้ง ครับ ต้องเอากล้องลงต่ำถึงหน้าแข้งไฟถึงจะเข้ากล้องดังนั้นหมดปัญหาเรื่องแยงตาแน่นอนครับ เพราะว่าไม่มีรถคันไหนสายตาคนขับอยู่ที่บริเวณหน้าแข้งแน่นอนนะครับผม นะครับดังนั้นหมดปัญหาเรื่องแยงตามีมอเตอร์ปรับระดับก็ยิ่งจบเลยนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับกับ Camry ACV 40 นะครับผมตัว Extremo นะครับ ก็ติดตั้ง โปรเจคเตอร์เลนส์ NHK KH6 เลนส์ 3.2 นิ้วแท้นะครับผม มาดูตรงนี้ทอนสเปคก่อนนะ โปรเจคเตอร์เลนส์ NHK KH6 เลนส์ 3.2 นิ้วแท้นะครับผมเป็นเลนส์ใหญ่พิเศษนะครับผม เปลี่ยนฝาโคมใหม่นะครับ แล้วก็ซีลกาวใหม่ลอกกาวเก่าออกกาวเก่าเสื่อมสภาพแล้วนะครับผมก็ลอกกาวเก่าออกหมดเลยนะครับผมแล้วก็ซีลกาวใหม่ลงไป ไฟหรี่คริสตัล LED นะครับผมสวยงามมากนะฮะ ไม่ดู แล้วก็เพิ่มมอเตอร์ปรับระดับเข้าไปอีกนะครับกับ Camry Extremo คันนี้นะครับ สุดยอดเลยสวยงามมากนะครับลูกค้าท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่หรือรถรุ่นอื่นๆก็นะครับที่มีปัญหาเรื่องของไฟหน้าไม่สว่างนะครับผมโคมเหลืองหมองน้ำเข้าโคมอยากตกแต่งสวยงามอยากอัปเกรด นะครับผมอยากแก้น้ำเข้าโคมนะฮะก็สนใจเรื่องของอยากจะสั่งของไปติดตั้งเองนะครับผมหรืออยากจะมาติดตั้งที่ร้านก็ได้เช่นกันนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line กับลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะฮะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์นิดนึง ส่วนสำหรับคนที่จะโทรมานะครับผมขอเป็นช่วงสายๆนะอย่าโทรมาตอนเช้านะเพราะช่วงนี้ผมทำงานกลางคืนทุกวันเลยนะครับแล้วก็ ผมก็จะตื่นสายหน่อยนะฮะ เพราะผมทำงานตอนดึกด้วยตอนนี้ก็ เที่ยงคืนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เที่ยงคืนแล้วครับกว่าจะได้นอนกว่าจะอะไรก็ รบกวนนะครับผมประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับว่าผมตื่นสายนะครับผม โอเค เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวจะเทสให้ดูว่าเวลาขับขี่เป็นยังไงนะครับผมกับรถที่ฟิล์ม60นะครับผม Camry คันนี้ติดฟิล์มหน้า 60% นะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ ไปครับเห็นไหมไฟหน้าคมชัดสว่างไฟสูง ก็ยอดเยี่ยมมาก ดูสินี่คือไฟต่ำ ฟิล์มหน้า60นะบอกไปก่อน